จาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับ EP นี้คุยเล่นหลังเกม
คุยเล่นหลังเกม
คุยเล่นหลังเกมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัด Boxing Day เนาะนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ ครับผม ครับผม
เป็นไงมั่งข้าวโพดเอาก่อนขึ้นสกอร์
โอ้โห เหมือนไม่ได้ของขวัญเลยเลยอะ
เหมือนไม่ได้ของขวัญเลยใช่ไหม อันนี้เหมือน
<laughs> แหม
ไม่อยากแกะกล่องของขวัญเลยนิวคาสเซิลน่ะ
เดี๋ยวรอรอหลังไอ้นี่ดีกว่ารอหลังปีใหม่แล้วกัน
รอหลังปีใหม่ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูผลสกอร์ตอนนี้เอ็ดดี้ฮาวคุณเก้าอี้ร้อนแล้วนะ
โอ้โห ร้อนจริงๆครับผม
ก็คือของผมเทนฮากเป็นเต็งหนึ่งอยู่ตามเขาเรียกว่านะ
ครับ
ร้านรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษ
ครับผม
เทนฮากยังเต็งหนึ่งรอยฮัดสันของคริสตัลพาเลซเต็งสอง
ครับผม
เอ็ดดี้ฮาวมาตอนนี้เต็งสามแล้ว
<laughs> เออ
หลังจากผลงานนิวคาสเซิลก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยคงเส้นคงวาเนาะ
ครับผม อือฮึ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดู สกอร์กันดีกว่า
ไม่อยากดูสกอร์เลย
โอ้โห ไม่อยากดูสกอร์เลยนิวคาสเซิลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่ะข้าวโพดเล่าเลยเป็นไงมั่ง
ครับผม โอ้โหก็แพ้ไปครับ3-1ครับผม
แพ้ไป3-1แล้วคนยิงคุณนี่เด็กเก่าทั้งเด็กเก่าใช่ไหมคริสวูดเนี่ย
อืมเหมือนใครแบบเขียนเขียนบทไว้แบบโอ้โหเป๊ะเลยขนาดนี้
เขาเรียกว่า
<laughs> แหม
ชอบเก่าตัวเอง
ครับผมอ่าฮะ ก็
แล้วประเด็นคือครับผม
ครับ อ่าลูกลูกที่ได้เนี่ยได้เป็นแบบจุดโทษด้วยนะ
ครับ
<laughs> แหม อ่าฮะ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่านิวดูจากสกอร์นิวคาสเซิลนำก่อนจากอเล็กซานเดอร์อิซักถูกไหมจุดโทษนาทีที่23
ใช่ ได้จุดโทษครับผม อือฮึ
แต่โดนคริสวูดยิงคืน3 ลูกรวดเลย
อืม ใช่
ครึ่งแรกนาที
ครับ อืม
45บวกที่53กับ60
ครับผม จะหมดเวลาอยู่แล้ว อีกนิดเดียว
ใช่
ครับ
วันนั้นก่อนเกมเราก็ตอนวิเคราะห์เราก็คุยกันอยู่นะว่าแบบเนี่ยคริสวูดเป็นตัวอันตรายของฟอเรสต์
ใช่ ถูก ใช่เลยครับเออฮะ
แล้วก็โดนจริงๆด้วย
โดนจริงๆ
แล้วคนแอสซิสต์ก็ไม่ใช่ใคร
คือเหมือน กองหลังผมเนี่ยแบบโห ไปไม่เป็นเลยดีกว่า ครับผม
แล้วคน assist ก็ไม่ใช่ใครแอนโทนีอีลังกา
อือหือ
เหมือนที่เราคุยกันเลยว่าอีลังกากับคริสวูด
ใช่ใช่ ใช่ครับ อืม ไม่น่าเชื่อ
โอเคอ่ะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
อือหือ
แต่ดูจาก เขาเรียกอะไรดูจาก line up ของ
ครับ
นิวคาสเซิล
อ่ะ
ก็ต้องบอกว่าชุดนี้ก็ถือว่าชุดใหญ่เนาะ
ชุดใหญ่ครับใหญ่เลยดีอ่ะอือหือ ครับ
เพราะว่าผู้รักษาประตูก็ดูบลัฟก้าเนาะ
อ่าฮะ
กองหลังก็ทั้งทริปเปียร์มีแดนเบิร์นลงมา
ใช่ผมว่าไอ้ตรงแดนเบิร์นเนี่ยมีจุดเปลี่ยนนะเออถ้าเป็นอิลาเมนโตอย่างเงี้ยตรงเนี้ยน่าจะดีกว่าครับแต่ก็เปลี่ยนมากองไอ้ยมันเป็นครึ่งหลังแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ครับ
อือฮึ ครับ
อ่าฮะ
อืม
ส่วนกองกลางโจลิงตันยังเจ็บอยู่เนาะก็เป็นชอนลองสตาฟลงมา
ใช่ แต่โจลิงตันก็ มา ลงครึ่งหลัง ก็ทำได้ดีนะแต่ก็ยัง
ครับ
ไม่ดี <laughs> ที่จะเปลี่ยนเป็นประตูได้อะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ ครับ
แล้วข้าวโพดคิดว่าเกมนี้พลาดตรงไหนหลังจากนำไปก่อน 1-0 เนี่ยแล้วโดนฟอเรสต์ยิงคืน3ลูกรวดเลย
อืมพลาดน่าจะเป็นกองหลังเนี่ยครับผมอือฮึ แล้วก็มาร์ตินูบัฟก้าก็ โทษเขา ไม่เปอร์เซ็นต์เหมือนเขาออกมาตัดบอลแล้วนะนิดหน่อยแต่
ครับ
คือแบบนะทั้งกองหลังเนี่ยมันไม่น่าเป็นอย่างนี้ไง <laughs> ครับถ้าเป็นทางโป๊ปอะน่าจะดีกว่าครับอือฮึ ครับ
หรืออาจจะด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรบอทแมนล้างสนามไปนานหรือเปล่าก่อนหน้านี้เป็นจามาลลัสเซลคู่กับฟามิงชามาตลอด
ใช่ ครับ ครับเหมือนกองหลังเนี่ยช้ากันหมดเลยครับ อืม ก็เกิดจากการกำศึกมานานด้วยครับอือฮึแล้วก็ไม่ค่อยได้ rotation กันเท่าไหร่ ครับมันเลยมีผลกระทบระยะยาวนะครับตอนเนี้ย ครับ
ครับ
อือฮึ
ผมว่าเอ็ดดี้ฮาวคล้ายๆกับเทนฮากนะไม่ค่อยหมุนนักเตะ
ใช่ใช่ ครับ
ใช้แต่นักเตะชุดเดิมๆหน้าเดิมๆลงมันก็น่าจะมีความ
อืม
ล้าของร่างกายเนาะ
ใช่เหมือนอีซักอย่างเงี้ยเหมือนลงมาก็ไม่เต็มร้อยครับอือฮึ
ครับ
ครับกอร์ดอนอย่างเงี้ยไม่เต็มร้อย ครับ ที่เล่นดีจริงๆน่าจะเป็นลูอิสไมลี่ครับอือฮึ ครับตัวนี้ยังโอเคอยู่ ครับ
แต่จริงๆดูจากรูปเกมก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลก็ครองเกมดีกว่านะรวมถึงจังหวะการทำประตูก็มีโอกาสเยอะกว่า
ครับ เยอะครับเยอะจริงๆอือฮึจริงครับเทอร์เนอร์เขาก็เซฟไปเยอะทีเดียวครับ อือฮึ
แมตต์เทอร์เนอร์ของฟอเรสต์นะผู้รักษาประตู
อืม ใช่ครับอือฮึ
แต่จริงๆผมว่านิวคาสเซิลน่ะพอนำไปก่อน 1-0 น่ะด้วยความที่อาจจะเป็นระบบที่เอ็ดดี้ฮาวเขาเซตขึ้นมา
อือฮึ
นักเตะก็เลย press ค่อนข้างสูงพอค่อนข้างสูงปุ๊บแล้วฟอเรสต์เขารอเกมสวนกลับอ่ะแล้วหลังมันลอยอ่ะ
ครับ ใช่ ครับ ใช่ใช่
พอลอยปุ๊บแล้วอีลังกาอะไรเขาเร็วอยู่แล้วอ่ะมันก็สวนตูมเดียวหาย 3 ลูกเลย
อ่าฮะ ตูมเดียวเลยใช่เหมือนลูกที่วูดยิงเราอะครับลูกที่สอง
เออ อืม
เออก็
ครับ
มาจากแดนหลังเลยครับตัดเข้ามาวูดก็
อืม
<laughs> หลบสามสี่คนแล้วเข้าไปยิงได้ครับ
อืม
อืม ครับ อืม
นำ1-0นะเราค่อยๆเล่นแบบค่อยๆเคาะบอลไปแต่ผมว่ามันน่า
ใช่ ค่อยๆเคาะไป
เออ น่าจะเป็นระบบที่ฮาวเขาซ้อมลูกทีมมานั่นแหละว่าแบบต้อง
อืม ใช
press ค่อน่ข้างสูงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วมันใช้พลังงานเยอะอะแล้วเหมือนนิวคาสเซิลหมดแรงอ่ะ
เยอะ ใช่ใช่
อืม
เรื่องแรงเนี่ยเหมือนมันเป็นหลักสำคัญของการเสียประตูทั้งหมดเลยครับ อือฮึ
ครับ
ครับ
อืมโอเคไม่เป็นไรนัดหน้าเอาใหม่
อืม เอาใหม่
ใช่ช่วงนี้เอ็ดดี้ฮาวเลยเก้าอี้อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นคลิปเนาะ
<laughs> ครับ
เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้ว
รอนแล้วครับ
เพราะว่าฟอร์มทีมก็ไม่ค่อยดีแล้วนัดนี้แพ้ฟอเรสต์อีก
อือฮึ แต่ก็ความคิด
ต้องบอกว่า
ครับ ทางความคิดผมว่า
อ่ะเขาโพดว่ามาเลย อืม
ยังอยู่ได้ครับเออ
ยังอยู่ได้ใช่ไหม
ครับอ่าฮะถ้านักเตะฟิตกว่านี้ครับ ดีเลยครับ อ่าฮะ
อืม
ครับ
อืม ผมว่าด้วยความที่นิวคาสเซิลอาจจะคล้ายๆแมนยูคือนักเตะตัวหลักๆเจ็บเยอะถูกไหม่
ใช ครับผม
เออฟอร์มการเล่นมันก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่อ่ะ
ดรอปไปเลย ครับผมอือฮึ
อืม โอเค
ครับ
เพราะว่าต่อไปนิวคาสเซิลโปรแกรมหนักแล้ว
โอ้โห เยอะเยอะมากครับ
เดี๋ยวเราไปค่อยไปคุยกันในวิเคราะห์ก่อนเกมเพราะว่าคุณต้องไปเยือนจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก
<laughs> ใช่ใช่ นั่นเลยดิครับผม
เออ ต้องบอกว่านัดนี้ฟอเรสต์ก็แบบเนาะบอลเปลี่ยนโค้ชด้วย <coughs> บอลเปลี่ยนโค้ชด้วยอ่ะเนาะ
เออ ใช่
เจอนูโน่เข้าไป
หรือเหมือนผมจะแพ้ทางคนเปลี่ยนไอ้แบบทีมเปลี่ยนโค้ชทั้งสองทีมเลยนะ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแมนยูไปเจอฟอเรสต์เดี๋ยวล้างแค้นให้
ครับ เอาเลย
ไม่รู้ล้างแค้นหรือโดนฟอเรสต์ย้ำ <laughs> ย้ำอีกทีม
เฮ้ยไม่มั้ง เพิ่งชนะมาก็ได้น่าจะได้มีกำลังมาด้วยกำลังใจ
อ่า อ่า
ครับผม
โอเคอ่ะพูดถึงแมนยูกันบ้าง
อ่า
<coughs> นิวคาสเซิลแพ้คาบ้านไป1-3แมนยูนี่ยิ่งกับพลิกนรกแตก
โอ้โห ยินดีนะครับยินดีนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม
ต้องบอกเป็นเกมที่ ครึ่งแรกนี่แฟนแมนยูแทบจะปิดทีวีนอนอะตีสามก็ตีสาม
อ๋อใช่ใช่
เออเปิดมาโดนสองลูกเลย
สอง อ่าใช่ครับ
แม็ก เออ2-0 ก่อนแม็กกินกับเดนดองเกอร์
อืม ครับผม
ซึ่งทั้งสองลูกเป็น set piece หมด
ครับ
ลูกแรกแม็กกินเปิดมาโอนาน่ามันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ยืนใช้ <laughs> ยืนนิ่งเลย
อ่าฮะ
คือด้วยความที่มันมีแอสตันวิลล่าโฉบมา2ตัวน่าจะเป็นโอลี่วัตกินกับใครไม่รู้อีกคนหนึ่งผมจำไม่ได้ละพอโฉบมาแล้วโอนาน่าคงคิดว่าเขาน่าจะสกิด
ครับผม เออ
โดนกันนะยืนดูอ่ะ
ครับ
เหมือนขาตายอ่ะ
<laughs>
บอกลูกยากๆโอนาน่าชอบตอนนี้เปลี่ยนฉายาแล้วลูกง่ายๆเข้าหมด
แหม
พอลูกแรกอ่ะแม็กกินเปิดฟรีคิกเข้ามาไม่โดนใครเลยเข้าไปก่อน 1-0
ใช่เข้าไปเลยครับ
หลังจากนั้นลูก2วิลล่าได้เตะมุมโยนมาคราวนี้เหมือนเป็นลูกซ้อมวิลล่าเขาเลยมีตัวสกรีนคอบบี้ไมนูโดนสกรีนแล้วล้มไปตรงประมาณแบบแถวจุดโทษ
อืม เออ ได้ ครับ อ่าฮะ
บ่งเข้ามาเดนดองเกอร์ตอกส้นเข้าไปเลยสกิปเปลี่ยนทางเข้าไป 2-0
ครับ
ก็ต้องบอกว่าแมนยูอีกแล้วเสียลูกเซตพีซอีกแล้ว
อีกแล้ว ครับ
ไม่สามารถป้องกันได้จบครึ่งแรกก็ต้องบอกว่าตอนนั้นก็อารมณ์แบบเซ็งๆนะนึกว่าแบบอ้าววะนัดนี้เทนฮากไปแน่
อ่าฮะ
2-0
<laughs> เออ
ปรากฏพักครึ่งไม่รู้เทนฮากไปปลุกอะไรมา
เออ สุดยอด
งงมาก
ครับ
คือลงมาปุ๊บนาทีประมาณนาที47ก็เกือบได้ลูกหนึ่งก่อนกานาโชยิงเข้าไปแต่ว่า VAR ล้ำหน้า
เออ ครับผม อืม
เพราะว่า มันหลุดไป2คนแล้วอ่ะแรดฟอร์ดกับกานาโชอ่ะแต่คือแบบด้วยความที่แรดฟอร์ดผ่านแล้วกานาโชอ่ะเช็คไลน์ตัวเองไม่ดีอ่ะแบบล้ำไปเรียกว่า
ครับครับ
น่าจะ นิดเดียวเองมั้ง
ครับผม
ประมาณหัวเข่าเองอ่ะ
ครับ
จริงๆตรงนี้ถ้ากานาโชเช็คดีๆก็น่าจะตีไข่แตกเร็วไปแล้ว
อ่าครับผม
แต่สุดท้ายก็กานาโชก็มายิง2ลูกเลย59กับ71 ตีเสมอ
อ่า
2-2
โอ้สุดยอด
ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะเขาเรียกว่า เพลสเกมตรง
อืม
กลางก็เป็นการทำเขาเรียกว่าทำชิ่งทะลุช่องก่อนที่แรดฟอร์ดหักให้กานาโชลูกแรกก่อน
ครับ
ยิงตีไข่แตก 1-2 กับลูกที่2นี่ก็จะเป็นกานาโชลากขึ้นมา
อือหือ ครับ
แทงให้บรูโน่เปิดมาโดนกองหลังวิลล่าสกัดและกานาโชซ้ำเข้าไป
แน่
ต้องบอกว่าซ้ำแบบมีดวงอ่ะฉลับด้วยฉลับผู้เล่นแอสตันวิลล่าเข้าประตูไปตีเสมอ 2-2
อ่าอ่า ครับผม อือหือ
สุดท้ายก็ต้องบอกว่าเขายิงแล้วฮอยลุ้น
เย ฮอยลุน ครับผม
ไม่น่าเชื่อรอมานานมากพรีเมียร์ลีกใช่นัดนี้ลาสมุทฮอยลุนยิงได้แล้วนาที 82 ก็บอกว่าเป็นจังหวะเตะมุมบรูโน่เปิดเข้ามาแล้วบอลมันคลุกคลิกหน้าประตูเนาะ
ครับ
ก็ต้องชมฮอยลุนอ่ะตวัดเร็วมากตวัดด้วยเท้าซ้ายชนเสาเข้าไป
สุดสวย
สุดสวยก็ต้องบอกว่าแมนยูก็พลิกนรกเลยเอาชนะไป3-2
ครับ ครับผม
เทนฮากบอกหลอดแล้วโว้ย
เย้ อ่า
เก็บ3แต้มอ่ะ
ครับ
พอดูจาก11คนแรกถามว่าเกมนี้มีเปลี่ยนแปลงไงผมว่า ไอ้ที่เด่นๆเลยนะที่เปลี่ยนก็คือเนี่ยแหละไมนูลงมาคู่กับอีริกเซน
เออ อ๋อเอ้ยอีลิกเซนผมว่าเกมนี้เขาดีนะครับผม
ใช่เกมนี้อีริกเซนลงมาต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่ไม่มีแ
ครับ <laughs>
ม็กโทแม่งลงมาเกือบทุกเกม
เออใช่ใช่
แม็กโทไม่ได้ลงตัวจริงแล้วโว้ยแฟนแมนยูบอก
เป็นไง เกมเปลี่ยนเลย
มันลงมา เกมเปลี่ยนเลยคือแม็กโทมิเน่มันดีอย่างเดียวคือขึ้นไปช่วยทำประตูอะแต่แบบ
ครับครับ
นอกนั้นยืนตรงกลางอย่าเลยแม็กโทอย่าลงมาเลย รับก็ไม่ได้ลุกก็ไม่ได้ อันนี้คือจุดหนึ่งก็คือได้อีริกเซนกลับมาคู่กับไมนู
ครับครับ เออ
อีกจุดหนึ่งที่แมนยูเกมนี้เปลี่ยนก็คือเอากานาโชไปเล่นทางขวา
โอเค ครับ อืม
ปกติกานาโชเนี่ยจะเล่นซ้ายซึ่งมันจะทับตำแหน่งกับแรดฟอร์ดเกมนี้แรดฟอร์ดเล่น่ตำแหน่งประจำของเขาละเล่นซ้ายกานาโชโยกไปเล่นขวาปรากฏว่าผมว่ากานาโชเล่นขวาดีกว่าเล่นซ้ายอีก
ใช ครับ เออ เออครับ
คือเหมือนมุมเขาเปิดมากขึ้นด้วยความที่กานาโชเป็นคนถนัดขวาอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ใช่
เพราะฉะนั้นพอไปเล่นกระชากมันมากขึ้นเลยอย่างเงี้ย
ครับผม
ดีกว่าผมว่าดีกว่าเอาแอนโทนีมายืนขวา
เออใช่ใช่
เพราะฉะนั้น ถ้าเกมนี้นะถ้ามองจากรูปเกมอย่างเงี้ยถ้าเทนฮากเห็นจุดเนี้ยผมว่ากานาโชน่าจะได้ยืนขวายาวๆแล้วแหละ
เออใช่ครับอืม
แต่เทนฮากก็เป็นประเภทโค้ช ไม่รู้นะผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันอะพอทีมลงตัวเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอีก ก็ต้องมารอลุ้นนัดหน้าเนี่ยว่าแบบเทนฮากมันจะติดอีกหรือเปล่าอ่ะ
ครับ นั่นน่ะสิ
เหมือนเกมนี้เอาดาโลมาเล่นไม่เข้าใจนะ แล้วดาโลมันก็แบบ
เออ
รับก็ไม่ได้ลุกก็ไม่ได้แล้วทางซ้ายคือแบบ
ครับ
ดาโลเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบ็คเปิดเสาสามไม่ใช่เสาสองนะเสาสามคือเลยไปเลยอะ
เจ้าสาว <laughs> สั่ง
แฟนแมนยูบอกว่าดาโลเปิดบอลแต่ละทีนี่โอ้ไม่ต้องลุ้นเลยไปไหนก็ไม่รู้
ครับ ครับผม
นั่นแหละครับก็ต้องบอกว่าก็เกมนี้ถามว่าอ่ะคนไหนของแมนยูเล่นดีก็ต้องคงต้องยกให้กานาโชนั่นแหละยิง2 ลูก
ครับ อือฮึครับ
ครับผมก็เก็บ3คะแนนสำคัญไม่ได้แบบวุดวิด
ครับ อ่ะ
ครับผม อ่ะมาดูตาราง
โอ้
คะแนนที่19 ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลก็ยังเป็นจ่าฝูงเนาะ
ครับ ได้ครับ
ส่วนแมนยูอยู่อันดับ 7มี31คะแนน
อ่าฮะ ครับผม
อันนี้เอาอัปเดตจากผลล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาเลย
ครับ
<coughs> ต้องบอกว่าอาร์เซนอลพลิกล็อกนะแพ้เวสต์แฮม
เออใช่
ขาบ้านเลย 0-2
ใช่ครับผมอือฮึ
เนี่ยอาร์เซนอลแพ้เนี่ยเวสต์แฮมเลยแซงแมนยูเลย
<laughs> เออ
เวสต์แฮมเลยขึ้นที่6เลยมี33คะแนน
อ่าฮะ
แล้วปรากฏอีกคู่หนึ่งไบรตันชนะสเปอร์ 4-2 อันนี้คือมันส่งผลกับเราไงไบรตันเลยแซงนิวคาสเซิลอีก
เออ นั่นไง ไปกันหมด
ไปกันหมด2ต่อเลยเนี่ยกลายเป็นไบรตันขึ้นอันดับ8มี30แต้มแซงนิวคาสเซิลไปแต้มหนึ่งแล้วนิวคาสเซิลหล่นไปเป็นที่9แล้ว
เออ เดี๋ยวไล่ทัน
เดี๋ยวไล่ทันใช่ไหมแต่ผมว่าสูสีเนี่ยอันดับ6 7 8 9 คู่คี่มากอะ
ใช่ใช่ ครับ อืม
รวมถึงเชลซีอะเชลซี25แล้วอันดับ10
ครับอืมเชลซีก็ชนะมาด้วยครับ
ใช่เชลซีก็ชนะไปด้วยก็ไล่นิวคาสเซิลเหลือ4คะแนนละ
ครับอืม
แต่เรายังตาม top 4แมนยูตามอยู่6นิวคาสเซิลตามอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เยอะมาก
8
ครับ
แมนซิตี้ก็ดันชนะอีกก็เลยทิ้งเป็น37เนาะ
เออ ครับผม
ก็ต้องบอกว่าหัวตารางนี่ลุ้นกันมัน
ครับ
โอ้ ลุ้นเหนื่อยลุ้นเหนื่อย top 4ปีนี้แมนยูนิวคาสเซิล
ครับ โอ้สู้กันยาวๆครับ
สู้กันยาวๆเป็นไงข้าวโพดจบ Boxing Day
โอ้โห
ผ่านมันก็ถือว่าผ่านครึ่งฤดูกาลแล้วเนาะ
ครับ แต่ก็ยังดีนะว่าเออยังเห็นจุดที่บกพร่องแล้วล่ะเออควรเปลี่ยนตรงไหนครับอือฮึ ครับ
อ่ะถ้าพูดถึงอ่ะข่าวนิดนึง
อือฮึ
นิวคาสเซิลมีข่าวว่าเชียร์เลอร์เชียร์ DKR
นะครับอืม
ข้าวโพดว่าไงเอา DKR ไหมอดีตประตูแมนยู
ผมว่าโอเคครับเอาครับ อือฮึ
ก็น่าจะดีกว่าดูบลัฟกาหรือคาริอุสเนาะ
ใช่ครับอืมการตัดสินใจอะไรเหมือนทางดูDKR จะน่าจะดีกว่าครับ อือฮึ
แต่ถ้าโป๊ปกลับมาแล้วใครจะมือหนึ่งล่ะครับเนี่ยโป๊ปหรือ DKR ล่ะครับเนี่ย
โอ้โหงานเข้าแล้วครับ
<laughs> งานเข้า
ต้องไปสักคนแล้วครับต้องไปสักคนนะครับ อือฮึ ครับ
อันนี้เราคุยกันเล่นๆสมมุตินะสมมุติเกิด
ฮะ
นิวคาสเซิลยังแพ้ต่อเนื่องอีกเพราะว่าเดี๋ยวคุณเจอทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซิตี้
อืม ใช่
นัดถัดไปพรีเมียร์ลีกเนาะ
ครับ
สมมุติมีข่าวเอ็ดดี้ฮาวเก้าอี้ใกล้หักแล้ว สมมุติโดนปลดอันนี้เราพูดกันเล่นๆเนาะสมมุติโดนปลด
อืม อืม ครับ อืม
ข้าวโพดอยากได้ใครแทนเอ็ดดี้ฮาว
อืมตอนนี้เหรอ โอ้ แต่มีข่าวมูรินโญ่มาแต่ ผมก็
มีข่าวมูรินโญ่
ผมก็ยังไม่ชอบสไตล์เขานะเออ แต่ที่มี อยู่ในดวงใจ ถ้าทางเชลซีปลดทางพอมานะผมเอานะ ครับ
ปลดบอสพอชมาใช่ไหม
ครับเพราะเขาเล่นเกมบุกไง เออ ครับ
ปอนเชตติโน่ก็โอเค
ครับอือฮึ
ต้องรอดูเพราะว่านิวคาสเซิลจริงๆก็ถือว่ารวมเขาเรียกดาวรุ่งดีๆเยอะเนาะ
ใช่ครับอือฮึ
อืม
แต่ก็อยู่
แต่ก็ต้องรอ
ที่การเสริมทีมทาง ช่วงซัมเมอร์เอ๊ะช่วงเนี่ยครับจะปิดฤดูกาล
ตลาดหน้าหนาวนี้เนาะ
ใช่ครับอือฮึ
ด้วย เออก็นี่ไงเดี๋ยว1
ครับ
มกราตลาดซื้อขายนักเตะเปิดอีกรอบแล้ว
ใกล้ละ อืม
ใช่ละ
ครับต้องช็อปเนี่ย
ก็นิวคาสเซิลผมว่าก็น่าจะเสริมหลายคนอยู่เท่าที่ดู
ครับ อืมแต่ผมอยากได้กองหน้าคนหนึ่งกองกลางตัวรับอีกคนหนึ่งครับอือฮึ
อืม อืม อืม
ครับ
คุณก็มีข่าวกับนี่อะไรนะคาเวนฟิลิปอ่ะของแมนซิตี้อ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ ครับ
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็โทนี่ใช่ไหมที่ยังโดนแบนอยู่ของเบรนท์ฟอร์ด
ใช่ ครับ
อืม แมนยูก็เริ่มมีข่าวกับอะไรนะกีลาซี่กองหน้าของสตุตการ์ด
อ่า อ๋อ ครับผม
ที่เป็นรองดาวซัลโวแฮร์รี่เคนอ่ะ
อ่า
อ่าก็ต้องมารอดูแต่เขาก็บอกว่ามีข่าวว่าก็เหมือนนิวคาสเซิลก็แอบเละๆเหมือนกัน
ครับ
อืมหน้าเป้า
<laughs> ครับ
โอเค วันนี้คุยเล่นหลังเกม
อือหือ ครับ
แมนยูรอดตัวแต่นิวคาสเซิล
<laughs>
สู้สู้
ที่เก้า
สู้ เออ สู้ไปด้วยกันต่อไป
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราต้องกลับมา
อืม
ปีหน้าเราจะไปแชมเปี้ยนลีกด้วยกันอีก
เอ๊ะ
ใช่ไหม
น่าจะได้นะ
อ่า โอเคครับ
ครับ
EP นี้คุยเล่นหลังเกมครับผม
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราเลยนะครับ
โอเคครับ EP นี้ไปก่อนนะคร
ครับ คัรับผมสวัสดีครับ
บ ครับ สวัสดี